เด็กก็เยอะเลย
อ่า เนี่ยลูกลูกไอ้ลูกพ่อของเขาเนี่ยนี่นี่ขาวอีกตัวนะ
อ๋อครับครับ
แล้วแล้วกลุ่มนั่นนั่นแหละ ตัวนี้ไม่ใช่สี่ตัว
แต่ว่าโครงสร้างใหญ่มากเลยนะ
ตัวใช่ เราจะถ่ายถ่ายที่โน่นเราเอารถไปนู่นเลย
ครับผมครับผม
ไปกดแล้ว ไปยากน้ำ
อ๋อ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปรัดข้างหน้านะ
น้ำ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลวัดพระนอนนะครับอำเภอหนองปิงจังหวัดนครสวรรค์นะครับพอดีคุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับคุณลุง
นะ
คุณลุงชื่ออะไรนะ
คือท่อท่อ
คุณลุงท่อ นะครับ ลุงท่อเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
แล้วก็สองปีแล้วล่ะ
สองปีแล้ว
อืม
อันนี้เป็นรับรับจ้างเลี้ยงใช่ไหมครับคุณลุง
จ้างเนี่ย
อืมตอนนี้วัวมีกี่ตัวครับลุง
ก็ไม่ตกเก้าสิบเลยเนี่ย ส่วนกับร้อยนะเขาขายหมดแล้ว
อืม
ก็ยังว่าโอ้โหแกเลี้ยงไหวเว้ยไม่ไหวก็ต้องไหว เรา
คือเลี้ยงคนเดียว
คนเดียวเขาเลยบอก
เก้าสิบกว่าตัว
ที่บ้าน ที่บ้านผมงอหน่อยเดียวเลี้ยงของผมโน่นมานะ
เออ
มันแกเลี้ยงไหวนะ
มันเป็นบราห์มันทั้งหมดเลยไหมคุณลุง
ปลามันมั่งหูยาวก็ไปยาวเท่าไร
หูยาวก็มี
มีแต่ไปยาวเท่าไร
ส่วนมากเขาเขาผสมเป็น
เขาเอาอย่างหูยาวจะมาผสมประมาณเนี้ย
อ๋อ ให้มันโครงสร้างใหญ่
คอมันประมาณนะครับ คอสีดำ
อืม โอ้ตัวเล็กๆก็มีเยอะเลย
นี่
โอ้ตัวนั้นสวยนะลุงเนาะ
ฮะ
ไอตัวเมีย
อ่า
ให้ลูกเนี่ยนะ
มันจะมันจะถ่ายหัวต้องไปถ่ายหัวโน่นตีนลกตีนออกไปนอก
เขาใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงไหมครับเนี่ย
ฮะ
ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงไหม
พอพอมา
ใช่
ใช่
อ๋อ
เขาซื้อมาใหม่เขามาบ่อยแล้วเขาเอาไอ้นี่มาคนเดียว
อ๋อ
เขาซื้อมาว่าที่บ้านพองัวใครซื้อเขาขาย
อืม
ไอ้นี่เขาซื้อไปทิ้งซื้อกลับอีก มันไล่ง่าย
อืม
แล้วมันให้ลูกดีด้วยลูกมันอะ ลูกมันใหญ่ๆงั้นเลยอีนี่ไม่ใช่นี่นี่ลูกติดมันมามั้งเนี่ย
อ๋อ
ลูกมันอยู่นู่นลูกมันตัวใหญ่
ไอตัวนี้ตัวใหญ่มากนะเนี่ย
นี่ก็ลูกติดมา
โครงสร้างใหญ่นะนะ
เขาขายทุกตัวนะใครซื้อขายทุกตัว
เขาเขาปล่อยแพงไหมคุณลุง
อืม
อย่าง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 ที่เห็นนี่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 
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยถามสักทีไม่รู้ไม่เคยสนใจเขามันไม่ใช่เรื่องของเราเลยปล่อยเขา
ไง
เนี่ยก็จะหาแล้วอยากรู้อยากเห็น
อืม พาไปดูทางนู้นนะคุณลุง
อะไร จะออกนอก
เป็นวัวไร่ทุ่งนะครับ เลี้ยงคนเดียวเก่งมากเลย คุณลุงอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
ฮะ
อายุกี่ปีแล้ว
หกสิบ
โอ้หกสิบแล้ว
อ่า แต่เอาใส่เอาเข้าไปรับมาส่ง
อ๋อ
ไปไปคนเดียวไม่ได้รับงอเยอะก็มันแยกกินของเขา
อืม
ไปเย็นก็มารับเนี่ย ไปมาเล่น
อ๋อก็จะมีคนมาช่วยไล่อีกที
ไม่ช่วยไล่ อย่างไปในทุ่งครับคนเดียวได้
อืม
ก็ไม่มาส่งเขา
นี่มันจะไปไหนครับเนี่ย
ไปกินยาไปเรื่องตัวอยู่นอกเนี่ย ลอยมันครับก็ตรงนั้น มีเหลือยากเป็นน้ำ เป็นน้ำ
อืม ตัวใหญ่มากเลยคุณลุง แสดงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาดีนะ
ไอ้ขับรถไปไม่เอาไว้ขับนี่
อ๋อครับครับ ลุง เด็กก็เยอะเลย
เนี่ยลูกลูกไอ้พ่อหัวเขาเนี่ยเนี่ยนี่ขาวตัวเลย
อ๋อครับครับ
แล้วกลุ่มนั่นนั่นแหละ ตัวนี้ไม่ใช่สี่ตัว
แต่ว่าโครงสร้างใหญ่มากเลยนะ
สี่ตัวใช่ เราจะถ่ายถ่ายที่โน่นเราเอารถไปนู่นเลย
ครับผมครับผม
ไปกดครับ ไปยากน้ำ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไปรัดข้างหน้านะ นี่คุณลุงก็เลี้ยงทั้งวันเลยเนี่ย
วันนั้นสี่
ออกตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
สี่โมงสี่โมงกว่าครับ
เช้าใช่ไหม
เขาตอนเย็นนะสี่โมงเขามารับ
อ๋อ
ตอนเช้าแล้วเราจะมาหนีไปนอนบ้าน
อ๋อ
เช้าเย็นไปเช้ามาไปนอนนู่นในบะไล นี่แล้วก็มาสาย
เขาก็พออยู่ได้นะ
อ๋ออยู่ได้เราไม่ได้อยู่ข้าวแล้วอยู่บ้านเราอะ
อ๋อแล้วคุณลุงอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่วัดบะไลเนี่ย
อ๋อ
แถบนู้นก็ลวดไม่มีไฟกลอง
อืม
มีตัวแหกมันอยู่นี่มั้งไงอยู่นี่มั้งไงไปอยู่มาไม่รู้ ตัวแหกลวดเอง
ไม่ได้เดินไปเรื่อยไปทางนู้นนะเนาะ
อ๋อนี่มันเป็นเชือก
อ๋อมันก็จะวนอยู่เนี่ย
นั่นแหละ คนก็เดินรอบเผื่อมันมุด
อ๋อ บางทีมันก็ฉลาดนะ ถ้าตัวไหนมันมันจะเป็นหน่วยแบบ
บางตัวบางตัวมันกลัวมีอยู่ตัวมีอยู่ตัวเดียวไม่กลัวนู่นเลยขาวนู่นที่เลย
มันชนไปเลยนะ
มุดแล้วมันไปเลย มันรู้
แล้วแล้วถ้าเห็นตัวอื่นไปด้วยมันก็ไปด้วยฮะ
เช้าขนาดรถมันมีมันรู้มันมีไฟมันมุดเลย
อืม
หมูไปมุดเยอะเหมือนกัน
มันฉลาด ถ้าจะไปเป็นฝูงก็จะมี ก็จะมีตัว ตัวตัวนำ
อืม หายไปก็มีตัวอีกตัวแทน มันหมูตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย อืมวันไปนู่นหมดนั่น เราไปดูนู่นกันนะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวนู่นเขาเสื้อออกเข้า ตรงนี้เนี่ย
นี่เป็นวัวไร่ทุ่งนะครับทุกคน เก้าสิบกว่าตัวนะครับฝูงนี้ เป็นของคุณลุงแกรับจ้างเลี้ยงนะครับ เลี้ยงคนเดียวด้วยนะครับเก้าสิบกว่าตัว โครงสร้างใหญ่มากเลย ดูบรรยากาศวัวไล่ทุ่งนะครับ ดูโครงสร้างเขาใหญ่มากเลยนะครับ น่าจะเป็นผสมหูนะครับสายหูมาตัวโครงสร้างใหญ่ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เช่านะครับจากที่ ถามคุณลุงมาเป็นพื้นที่เช่าเนาะ ทางนู้นก็จะมีอีกนะครับทางนู้น สีดำก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสีดำนะ นี่ แอบอยู่พุ่มไม้ ดูตัวอื่นนะครับ อยู่ตรงนู้นเยอะเลยนะครับ เป็นวัวไล่ทุ่งที่โครงสร้างเขาไม่ธรรมดา ตัวใหญ่มาก สายหูนะครับตัวนี้ เป็นเพศเมีย นี่ก็ตัวเมียนะครับเนี่ย ตัวใหญ่มาก น่าจะความสูงน่าจะได้สักร้อยห้าสิบบวกบวกนะครับ ตัวใหญ่มาก อาจจะเป็นล้วนธรรมชาติด้วยนะครับ บรรยากาศวัวไร่ทุ่งกินหญ้านะครับ ตัวเด็กๆ แม่ตัวนี้เทาโบ๊ทนะครับใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย น่าจะร้อยหกสิบได้เลยนะครับใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่ตัวเด็กๆแบ แบ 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 เร็วเร็วเร็ว แบ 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 เร็วเร็วเร็วนี่ก็ตัวเมียนะครับ แบ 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 เร็วมานี่มานี่เร็ว แบ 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 เร็ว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  มาเร็ว ตัวเด็กก็เยอะมากเลยนะครับ แบ แบ เร็ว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  ใช้ที่นี่ก็ใช้ พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับเป็นเลือดร้อยนะครับ ตัวเด็กๆย่นมาแล้วนะครับย่นมาเลย
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับกับภาพบรรยากาศ วัวไร่ทุ่งแถววัดพระนอนนะครับ จังหวัดนครสวรรค์วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
แล้ว มาแล้ว มาแล้ว เบ